สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องราวความผูกพันที่ น่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งมาคุยกันนะครับ มาจากเอกสารที่ได้มาเป็นเรื่องในคัมภีร์พุทธศาสนาชื่อว่า อรรถกถาอภิณหชาดก ซึ่งเล่าถึง พลังของการเจอกันบ่อยๆเนี่ยมันสร้างความผูกพันที่แน่นแฟ้นได้จริง
ใช่ค่ะ เรื่องแนวชาดกนี่ส่วนใหญ่พระพุทธเจ้าท่านจะทรงเล่าเพื่ออธิบายที่มาที่ไปของเรื่องราว หรือความสัมพันธ์ในปัจจุบันนะคะ เรื่องนี้ก็ชี้ว่า ความคุ้นเคยที่เราอาจจะมีกับใครบางคนเนี่ย บางทีมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ อาจจะมีที่มาจากอดีตชาติก็ได้ คำว่าอภิณหะที่อยู่ในชื่อเรื่องก็คือ ความหมายก็คือการเจอกันบ่อยๆ การเห็นกันเนืองๆเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อครับครับเข้าใจแล้วครับ เรื่องมันเริ่มในยุคพุทธกาลที่กรุงสาวัตถีใช่ไหมครับ มีอุบาสกคนหนึ่งสนิทกับพระเถระรูปหนึ่งมากๆเลย แบบว่า ไปมาหาสู่กันทุกวัน
อือหือสนิทกันมาก
ครับ จนพระรูปอื่นก็สังเกตเห็น พระพุทธเจ้าท่านก็เลย ปรารภเรื่องนี้ขึ้นมา แล้วก็ทรงเล่าเรื่องในอดีตชาติให้ฟัง
ซึ่งก็คือเรื่องอภิณหชาดกนี้เอง เพื่อจะอธิบายว่าทำไมอุบาสกกับพระเถระคู่เนี้ยถึงได้ผูกพันกันขนาดนั้น
ครับ เรื่องในอดีตชาติย้อนไปสมัยพระเจ้าพรหมทัตครองเมืองพาราณสี ตอนนั้นพระโพธิสัตว์ หรือก็คือพระพุทธเจ้าในชาติก่อนๆนะครับ ท่านเกิดเป็นอำมาตย์
ค่ะ
แล้วก็มีเรื่องน่าสนใจเกิดขึ้นที่โรงช้างหลวง คือมีสุนัขตัวหนึ่งเป็นสุนัขจรจัดนี่แหละครับ แอบเข้ามากินพวกเศษข้าวที่ตกอยู่แถวๆนั้น
อ๋อ ค่ะ
พอกินทุกวันทุกวันก็เลยคุ้นเคย แล้วก็สนิทกับช้างมงคลตัวหนึ่ง แบบสนิทกันอย่างน่าแปลกใจเลยครับ
เป็นความผูกพันที่ข้ามสายพันธุ์เลยนะคะเนี่ยน่าสนใจมาก ช้างกับหมาเล่นด้วยกัน ช้างนี่ถึงขนาดแบบว่าใช้งวง ค่อยๆ ประคองหมาขึ้นไปไว้บนหัวตัวเอง
โอ้โห ขนาดนั้นเลย
ค่ะ คือขาดกันไม่ได้เลยว่างั้นเถอะ อะไรทำให้สัตว์ที่ต่างกันขนาดนี้ผูกพันกันได้ หัวใจสำคัญก็คืออย่างที่ว่าค่ะ คือการเห็นกันเนืองๆ การใช้เวลาร่วมกันบ่อยๆ สม่ำเสมอ
ถึงผ่านมาเห็นหมาตัวนี้เข้า แล้วก็คงจะชอบอะครับ เลยไปให้เงินคนเลี้ยงช้าง แล้วก็ขอซื้อหมาตัวนั้นไป
อ้าว แล้วช้างล่ะคะ
นั่นน่ะสิครับ ผลกระทบตามมาทันทีเลย ช้างมงคลพอไม่เห็นเพื่อนซีที่เป็นหมาเนี่ย ก็เศร้าซึมเลยครับ
โถ
ไม่ยอมกินหญ้า ไม่ดื่มน้ำ ไม่ยอมอาบน้ำด้วย อาการก็หนักขึ้นเรื่อยๆ เพราะคิดถึงเพื่อน
น่าสงสารจังเลยนะคะ แค่ไม่เห็นเพื่อนก็ตรอมใจได้ขนาดนี้
ใช่ครับ คนเลี้ยงช้างก็จนปัญญา แล้วก็เลยต้องไปกราบทูลพระราชา
ค่ะ
พระราชาท่านก็เลยมอบหมายให้พระโพธิสัตว์ ซึ่งตอนนั้นเป็นอำมาตย์ผู้มีปัญญานะครับ ให้ไปช่วยดูหน่อยว่าช้างเป็นอะไรกันแน่
ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่าทึ่ง คือการวินิจฉัยของพระโพธิสัตว์ ท่านไปสังเกตอาการแล้วก็ประเมินได้แบบแม่นยำมาก ว่าช้างเนี่ยไม่ได้ป่วยกายนะ แต่ใจมันป่วย คือเป็นทุกข์เพราะว่าพลัดพรากจากเพื่อนรักก็คือหมาตัวนั้น
โอ้โห มองทะลุไปถึงข้างในเลยนะครับ ไม่ใช่แค่ดูอาการภายนอก
ใช่ค่ะ
หมายก็คือช้างเนี่ยกินอะไรไม่ลงหรอกทำอะไรไม่ได้ทั้งนั้น เพราะกำลังเศร้าโศก ผูกพันกับหมาตัวนั้นมากๆ ซึ่งก็เป็นเพราะว่าได้เห็นกันอยู่บ่อยๆ นั่นเอง
นี่แสดงถึงปัญญาที่ลึกซึ้งจริง ๆ นะคะ คือไม่ใช่แค่เห็นอาการแต่เข้าใจไปถึงสาเหตุทางอารมณ์ข้างในเลย ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญเลยนะในการแก้ปัญหา พอรู้สาเหตุปุ๊บ ท่านก็เสนอทางออกได้ทันที
ใช่ครับ ท่านเสนอว่ายังไงนะครับ
ท่านก็กราบทูลพระราชาว่า ให้ตีกลองร้องประกาศไปทั่วเมืองเลย ว่ามีคนเห็นหมาลักษณะแบบนี้นี้ ใครเอาไปเลี้ยงไว้เนี่ย ให้นำมาคืนซะโดยดี ถ้าไม่คืนจะมีความผิดต้องโดนปรับ
อ๋อ เป็นวิธีที่ตรงจุดมาก
ค่ะ แล้วก็ได้ผลนะคะ ชายคนที่ซื้อหมาไป พอได้ยินประกาศก็กลัวความผิด ก็เลยรีบปล่อยหมาออกมาเลย
แล้วหมาก็วิ่งกลับไปหาช้างเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ พอเป็นอิสระปุ๊บก็วิ่งตรงไปที่โรงช้างเลย
นึกภาพตามแล้วคงน่าประทับใจมากนะครับ ตอนที่ทั้งคู่กลับมาเจอกัน ช้างเห็นเพื่อนก็ดีใจ ร้องเสียงดังเลย แล้วก็ใช้งวงรับหมาขึ้นไปวางบนหัวเหมือนเดิม น้ำตาไหลด้วยความดีใจ
อือหือ ซึ้งเลยค่ะ
ครับ แล้วพอหมาเริ่มกินอาหาร ช้างถึงค่อยยอมกินตาม สุขภาพก็กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
จบลงด้วยดีนะคะ แล้วพระพุทธเจ้าท่านสรุปเรื่องนี้ยังไงคะ
พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงเฉลยตอนท้ายครับว่า สุนัขในชาตินั้นน่ะก็กลับชาติมาเกิดเป็นอุปาสกในปัจจุบัน ส่วนช้างมงคลก็คือพระเถระที่สนิทกับอุปาสกนั่นเอง
อ๋อ
พระราชาก็คือพระอานนท์ในปัจจุบัน ส่วนอมาตย์ผู้แก้ไขปัญหาก็คือตัวพระองค์เองในอดีตชาติ
ชัดเจนเลยค่ะ เชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันได้หมดเลยว่า ความผูกพันในปัจจุบันเนี้ยมันมีรากมาจากอดีตนั่นเอง
ครับ เป็นบทสรุปที่ชี้ให้เห็นเลยว่า ความสัมพันธ์ที่ดูแน่นแฟ้นนี้ มันไม่ได้เพิ่งเกิด แต่มีเหตุปัจจัยมาจากการเห็นกันบ่อยๆ ในอดีต
ถูกต้องค่ะ แก่นของเรื่องนี้คือพลังของอภิณหะ หรือความสม่ำเสมอในการพบเจอเนี่ยแหละค่ะ มันสร้างสายใยที่ลึกซึ้งได้จริง ๆ ไม่ว่าจะข้ามภพข้ามชาติ หรือแม้แต่ระหว่างสัตว์ต่างชนิดกัน อย่างช้างกับสุนัข แล้วก็มีอีกประเด็นที่น่าสนใจนะคะ คือเรื่องนี้ยังเน้นให้เห็นความสำคัญของการมองปัญหาให้ลึกถึงต้นตอจริง ๆ ไม่ใช่แค่แก้ที่ปลายเหตุ เหมือนที่พระโพธิสัตว์ท่านวินิจฉัยอาการป่วยของช้างนั่นแหละค่ะ
สรุปได้ชัดเจนเลยครับว่าการอยู่ใกล้ชิด การเห็นกันบ่อยๆ การปรากฏตัวอย่างสม่ำเสมอเนี่ยมันมีพลังสร้างความผูกพันได้อย่างน่าทึ่งจริง ๆ เหมือนเรื่องของช้างกับสุนัขในชาดกเรื่องนี้เลย
ก็น่าคิดต่อนะคะว่า บางทีเรื่องนี้อาจจะทำให้เราลองมองความสัมพันธ์รอบๆตัวเราไม่ว่าจะเป็นเพื่อนครอบครัวหรือใครก็ตาม การที่เรา ปรากฏตัวอยู่เสมอ อาจจะด้วยความใส่ใจเล็ก ๆ น้อยๆเนี่ยบางทีมันอาจจะกำลังสร้างสายสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งกว่าที่เราคาดคิดก็ได้นะคะ และที่สำคัญมากๆ คือการพยายามทำความเข้าใจเหตุที่แท้จริงที่อยู่เบื้องหลังพฤติกรรมหรือปัญหาต่างๆเนี่ยมันอาจจะนำเราไปสู่วิธีแก้ปัญหาที่เราคาดไม่ถึงเสมอเหมือนกับการเข้าใจความเศร้าของช้างนั่นเองค่ะ
เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับสำหรับการเจาะลึกเรื่อง อภิณหชาดกในวันนี้ครับ